ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ นั่นคือกิ้งก่านิวเคลียร์ยังไงเราขอโทษครับพี่ก็อดซิลล่าผมเรียกชื่อพี่ผิดอุ้ยแล้วนี่มันอะไรเนี่ยเอาสัญลักษณ์ตรงนี้มันเป็นสัญลักษณ์ก้างปลาทูกันเหรอฉันจะมาสำรวจให้ดูหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวมันมีจิ้งเหลนโอ้โหขอโทษครับพี่จิ้งเหลนอุ้ยมีพี่ปูด้วยนั่นมันพี่ปูนี่นะฉันขอไปดูหน่อยสิมันมีปืนให้เก็บไหมเนี่ย โอ้ยหวัดดีครับเจ้ามนุษย์ขึ้นมาเลย <laughs> คนนี่วะคุณลูกค้า GODCAT ทัวร์ขอนำเสนอทัวร์เที่ยวไทยไปกับ GODCAT ยังไงครับคุณลูกค้าอุ้ยอุ้ยมันเอาขาตบสะบัด จับให้แน่นนะครับคุณลูกค้าเพราะอุ้ยรถสะบัดเอ้ยติดเอ้ย มันติดอุ้ย <laughs> เฮ้ยตายเลยโอ้โหคุณลูกค้าเราต้องกราบประทานขออภัยด้วยนะครับคุณเจมส์เราขอโทษด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเราจะมอบ gift voucher ห้าสิบบาทให้คุณด้วยนะครับถ้าคุณรอดชีวิตกลับไปก็อย่าลืมใช้ gift voucher ของเรานะครับอุ้ย เฮ้ยปูตบโคตรแรงอุ้ย ตายเลย ชิบหายลูกค้าตาย <laughs> เฮ้ยนายเบอร์หนึ่งอุ้ยเบอร์หนึ่งจะตายเหมือนกัน โหลูกค้าตายเลยครับ เปิดเปิดทัวร์วันแรกลูกค้าตายสวัสดีเจ้ามนุษย์ทุกคนด้วยอุ้ย เสียงเลยวะ นี่มันกิ้งก่านิวเคลียร์เราเจอแบบใกล้ชิดเลยโอ้พี่ก๊อตสวัสดีครับพี่ผมเป็นแขก วี ไอ พี ของพี่นะครับต้อนรับผมด้วยโอ้วันนี้เราจะพาทุกคนมาทัวร์พี่ก๊อตกันแบบใกล้ชิดนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนสัมผัสกับแผ่นหลังของพี่ก๊อตอันเรียบเนียนไม่มีใครตามมานะเพราะถ้าตามมาน่าจะเละ ผมขอเกาะขาพี่หน่อยนะครับพี่อุ้ยทำไมมันเอ้ย <laughs> ทำไมมันทะลุอะครับพี่อุ้ย <laughs> เฮ้ยโดนเหยียบมันขึ้นว่าโดนเหยียบ ชิบหาย พี่ก๊อตไอเขาบอกว่าพี่ก๊อตไม่ทำร้ายมนุษย์โอ้โหพี่ก๊อตเหยียบตาย นาย หลบไปเดี๋ยวเรามาช่วยโอ้ยเขาได้แล้วเราขอสู้กับมันเองนี่ <laughs> เป็นไรปะเนี่ยเฮ้ยมันชนได้แล้วเอาให้มันนิ่งว่ะอ๋อไม่ใช่มันแค่โดนชนเฉยๆเฮ้ยนายอย่ายิงเรานะเพื่อนเรามาช่วยนายเฉยๆนะนี่ฉันหวังดีนะเพื่อนอย่าเอาปืนนั้นมายิงเราล่ะ โอ้โหย ขอโทษ <laughs> คุณลูกค้าทำไมถึงมาทำร้ายผมเนี่ยเว้ยแล้วเสียงอะไรฟอฟออะไรเนี่ยใครมันมาขู่อะไรเลยทุกคนโอ้โหลูกค้ามายิงเราครับไม่ได้หรอกครับ
A few moments later.
เราจะมาสอนวิธีการจัดการในพวกลูกกระจอกนี้นะครับทุกคนเพราะว่าเราได้เรียนรู้แล้วว่าเราไม่สามารถจัดการพี่ก็อดซิลล่าได้นะครับเราจะมาจัดการนี่ไอ้เจ้าจิ้งเหลนแล้วก็เจ้าสัตว์ประหลาดปูนะครับ โดยการที่เราจะพาเขาไปที่บ้านแสนสุข แล้วก็จัดการต้มกินนะจริงเอาปืนมายิงก็ได้นะ นี่นะครับวิธีล่อวิธีฟาร์มแบบชั้นดีเลยนะทุกคน นี่มานี่จิ้งเหลนอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยตีแรงนะต้องระวังนะครับตีประมาณสองทีเราร่วงเลยนะ นี่เป็นไงทุกคนแล้วเราก็ยิงไปเรื่อยๆทุกคนนี่ครับคือถ้าเราอยู่ในบ้านเราไม่อยู่ติดหน้าต่างเกินไปเนี่ยเราจะยิงฟรีแบบเนี้ย เออกว่าจะตายหมดเป็นร้อยนัด ไอ้ปูว่าไงสำหรับปูอุ้ยเก็บของไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันสองตัวนี่หว่า แป๊บนึงทุกคน เราจะจัดการก่อนนะ อุ้ย บังอาจมาตุยหลังเราเราจัดการเพื่อนเองแล้วอุ้ยหมวกสามเก็บก่อนแล้วกระเป๋าสามโอ้ยของโคตรเยอะเลย เอ็กหกกระสุนโอ้โห เฮ้ยมัน drop เยอะว่ะ เฮ้ย drop เยอะมากเลยทุกคนไอ้ Squallcrawler อ่ะ คือตัวปูมัน drop มัน drop แค่แบบ พวกยาหรือไม่ก็กระสุนนิดหน่อยนะครับอันนี้ drop หมวกสามแล้วก็กระเป๋าสามอะไรเลยนะ คือผมแนะนำเลยนะวิธีนี้แหละครับฟาร์มคืออย่างโกงอ่ะ <laughs> คือโกงอ่ะ แต่ว่าก็ต้องระวังนะถ้าเกิดว่าเรายิงนานๆอ่ะอาจจะมีศัตรูหรือว่าผู้เล่นอื่นมายิงเราได้นะ เปิดมือออก แน่พวกมนุษย์ที่แอบซุ่มโย เอาแล้วก็อดซิลล่าลงทะเลไปแล้วเนี่ยหาไม่เจอแล้วไม่มีใครแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีคนอุ้ยมีแสงอะไรวะเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมเปลี่ยนรถมัน เมื่อกี้เหมือนมีแสงอะไรอะ มันแสงอะไรวะน่ะทุกคนน่ะเต็มเลย เกมนี้น่าจะไม่ได้เจอพี่ก๊อตแล้วนะครับอุ้ยคริสตัลก็อดซิลล่า เฮ้ย เอาไว้ทำอะไรอะระเบิดเหรอเนี่ยมันอยู่ในช่องระเบิดอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจะลอง ผมจะลองให้ทุกคนดูแล้วกันว่ามันคืออะไรนะครับ เป็นระเบิดนะ เนี่ยนับถอยหลังเป็นรูประเบิดด้วย โอ้โหเป็นระเบิดแบบสีฟ้าๆ ก็คือระเบิดก็อดซิลล่าใช่ไหม <laughs> มันก็คือระเบิดดีๆนี่เองแต่ไม่รู้ว่ามันมี พลังแฝงอะไรหรือเปล่านะ ตอนนี้พี่ก๊อตลงน้ำไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราอุ้ยใครขับรถเลย ยิงเรียกหน่อย
Nope. Nope.
ยิงไม่โดนเลยว่ะ <laughs> ไม่ได้เจอคนนานยิงไม่โดนเลยว่ะ เอาไปไหนแล้วเพื่อน เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอ้อมไปดีกว่านะเขาน่าจะเข้าโกดังไปแล้ว อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนาย เดี๋ยวนะทุกคน ใช่เขานอนอยู่ปะเนี่ย เนี่ย มนุษย์งู เอ้าอ๋อเขาเขาไม่ได้จอดตรงโกดังเรายิงรถเขาหล่นตรงนี้เขาเลยนอนหลบครับ อะไรวะ แล้วทำไม <laughs> มานอนอะไรอยู่นี่เนี่ยเดี๋ยวขอดูของเลยดิ คนนะครับเมื่อกี้ใส่กระเป๋ากล้วยเหมือนเราเลย ทุกคนรถมีกระเป๋ากล้วยใบใหญ่อุ้ยเกาะสามกอซ่า เฮ้ยไอ้นี่มันโหดจริงๆเลยว่ะ เอาซ่าเหรอขอเลยแล้วกันนะ เอ้า flare gun พอดี เอาละครับทุกคนถึงเวลาแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ไอ้ระเบิดก็อดซิลล่าดูนะว่ามันว่าถ้าเกิดว่าโยนใส่คนเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะเพราะนี่เรายังไม่ได้ลองเลยนะครับไหนๆก็แบบได้มาแล้วก็ขอลองหน่อยละกันซึ่งเอาจริงคือผมก็ไม่รู้ว่ามันเอ้ยโอ้โห อ๋ออยู่ในบ้านก็เหรอ รอก่อนนะพวกมนุษย์ยิง flare กันอะไรกันอ่ะ เฮ้ยอยู่ในบ้านฝั่งนู้นป่ะ ตรงนี้ปีนได้ปะ <coughs> คอแห้งแล้วอ่ะทุกคน เฮ้ยมาว่ะเขามาว่ะ นายระวังระเบิดพี่ก๊อต โอ้อ้าวไม่โดนเหรออุ้ยอุ้ย ระเบิดพี่ก๊อต อุ้ย เฮ้ยตัวติดไฟ <laughs> เฮ้ย ระเบิดพี่ก๊อตติดไฟด้วยเหรอ ไอ้มนุษย์มาเด้เด็กเขาอยู่หลังคอนครับขอยิงก่อน ติดไฟได้ด้วยครับระเบิดพี่ก๊อตโคตรโกงอ่ะ เอ้ามีคนน็อกไฟผมเฉยน็อกไฟระเบิดพี่ก๊อตใช่ไหม อุ้ยเรียก เรียกรถถังอู้โอเคโอเคกลับแล้วกลับแล้ว อะไรวะเนี่ย ก็ได้ฉันจะใช้ระเบิดพี่ก๊อตอย่างเดียวก็ได้ ผมว่าเขาอยู่หลังบ้านว่ะทุกคนไม่น่าจะปีนได้นะ ใช่ไหมตรงนี้มันปีนไม่ได้ไม่ใช่หรอ ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ย สองคนนะเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย เหลือเอ้ยสามป่ะวะ น่าจะสามคนว่ะตี้สี่เหรอ เอ้ยผมเจอแล้วอยู่หลังบ้าน เฮ้ย ขับรถ ขับรถหลอกปะเนี่ย อุ้ยระเบิดพี่ก๊อตลูกสุดท้ายเอาไปเฮ้ยมันขี่รถถัง เฮ้ยวงมานี่หว่า โอเคโอเคทุกคนเราต้องไปเหมือนกันครับวงมา เราจะมาเราจะมาเล่นอย่างนี้ต่อไม่ได้แล้วระเบิดเราหมดแล้วด้วย ไปก่อนนะเพื่อน เจอกันในวงนะครับไอ้พวกมนุษย์ไอ้พวกมนุษย์รถ <laughs> ไอ้พวกมนุษย์รถถัง มันโกรธเราที่เรายิงเพื่อนมัน ขอโทษด้วยวันนี้ว่าฉันทดสอบระเบิดของพี่ก๊อตน่ะ ไม่เห็นแล้วว่ะทุกคนเข้าวงแล้วเหรอวะไอ้ตัวรถถังอะ โอ้ยขอโทษครับ ใครวะ คนเดียวเหรอ ทำไมมาดัก คนเดียวว่ะ เฮ้ย คนเดียวมาดักอะไรตรงนี้เนี่ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย นายไม่เห็นเรานะจงไม่เห็น ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วทุกคนเข้าวงไงวะเนี่ย ผมว่าเราต้องเดินว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงกันเว้ย เฮ้ยใครขับ buggy อะไรเนี่ย เฮ้ยคนนี้ปะเนี่ย โอ้โหไม่โดนสักนัดครับเพ่ไอคนนี้เนี่ยเลยที่ยิงรถเราระเบิดแล้วเราจะเข้าวงยังไงทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ผมเจอมอไซค์ รถถังมันอยู่ตรงนู้นทุกคนรถถังไปไหนอะ เขาไม่รู้ใช่ไหม เฮ้ยเราต้องไปเอามอไซค์คันนี้ได้ทุกคนนี่คือตั๋วใบสุดท้ายของเราขอละ มอไซค์ของพี่ไปแล้วจ้าจะโดนดักไปเนี่ย buggy เมื่อกี้โอ้ยโหนี่มันแหล่งชุมนุมของสัตว์ประหลาดเอ้ยผมไปเล่นขอบวงดีกว่าแต่ว่าจะไม่มีใครดักนะ เฮ้ยมีรถเฮ้ยมีรถขับมาทางขวาทุกคน อ้าว อะไรวะยิงนัดเดียว เดี๋ยว คนที่ตายเลยเหลือห้าคนนะครับไอ้ที่รถถังน่าจะไม่สองคนก็สองสองสองนะอุ้ย ไม่น่าเรียกเลยว่ะ <laughs> ขอโทษครับพี่ ชิบหายใครยิงมา โอ้ยโอ้ยใครยิงมาวะเมื่อกี้เดี๋ยวสามคนเอาเหลือคนเดียวแล้ว โอเค มันมีคนนึงยิงมาเมื่อกี้ฟิวฟิวหรือว่าตี้นี่วะ อยู่ในบ้านปะวะเนี่ยทุกคนมันมีบ้านอยู่กลางวงอยู่นะผมว่าใช่นะเอ้ยเอ้ย เฮ้ยผมเห็นอะไรดำๆแวบๆนอนอยู่ไกลๆ เดี๋ยวก่อนนะ อาจจะเป็น มนุษย์หรือเปล่าขอซองหน่อยจ้าเอนี่นี่ <laughs> ไอ้มนุษย์โง่ยินดีสำหรับชัยชนะได้เวลาฉลองแล้ว
We are number one.
อ้าวกดได้ด้วยครับเป็นคำพูดเอ้ยนี่ระบบใหม่ว่ะ เออเจ๋งๆก็อย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแต่แปลกนะทำไมผมยังไม่เห็นพี่คองหรือว่าพี่คองมันยังไม่อัปเดตมาวะเห็นแต่พี่ก๊อตเนี่ยแล้วก็พี่ก๊อตก็ ตีแต่เราเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ก็มาเล่นให้ดูขำๆนะใครที่ยังเข้าไม่ได้ให้อัปเดตก่อนนะครับถึงจะเจอพี่ก็อดซิลล่านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม